ความเข้าใจสิ่งใดๆเป็นจุดเริ่มต้น ของความเจริญงอกงามทุกอย่างทุกประการนะครับจำหน่อยครับเรื่องนี้
สวัสดีครับท่านลุงครับ
อีกครั้ง ครับผมเชิญครับมีอะไรหนอครับ
อ๋อพอดีตอนนี้ผมไม่รู้มันเป็นอะไรอยู่ๆมันปวดที่ราวนมขวานะครับปวดหายใจแรงหายใจเข้าก็ปวด ปวด ปวดที่ตรงนี้นะครับ หายใจแรงหายใจเข้าก็ปวดหายใจออกก็ปวดไม่ทราบว่าเป็นอะไร
ฟังทั้ง ตัวเองไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอะไรไม่เป็นไรนะครับ เคยเป็น
เปิดดู Google แล้วก็บอก
ฟังอย่างเดียว
อักเสบครับ
ผมเข้าใจหมดแล้วนะ
อ๋อครับ
ผมขอถามกลับไม่กี่คำหรอกนะ
อ๋อได้ครับ
เอาล่ะ คำถามมีว่ามันปวดอย่างนี้มาเป็นเวลาหลายวันหลายครั้งหรือยังครับ
อ๋อเพิ่งเป็นตะกี้นี่เองครับประมาณสัก2
อ้าวพอ
ชั่วโมง
เพิ่งเป็นเมื่อกี้เดี๋ยวนี้เป็นไหมครับเดี๋ยวนี้วินาทีนี้เป็นไหมครับ
ครับ เป็นอยู่ครับ
อ้าวพอเอาล่ะ ไม่ต้องทำอะไรมากมาย อย่าหยุดหายใจนะครับ
ครับ
หายใจไว้หายใจไว้หายใจไว้
ถ้าหยุดหายใจจบเลย
<laughs> ก็ห้ามหยุดหายใจอย่างเดียวครับผม
ครับ
ขออนุญาตถามว่าโทรจากไหนครับ
อ๋อผมติดตามเพจใน Facebook ใน YouTube แล้วก็ใน TikTok อยู่ครับ
ตอบไม่ตรงคำถามเลย
อ๋อ
ผมถามว่าอยู่จุดไหนครับประเทศไทยเนี่ย
อ๋อพอดีหูผมมันไม่ค่อยดีด้วย ผมอยู่ที่ลำปางครับวันก่อนก็เคยโทรหาลุงแล้วครับ
เหรอ
อยู่ที่ลำปางนะอยู่หน้าวัดท่าด่านครับอำเภอตำบลแม่พริกครับ
อ๋อลำปางกับแม่พริกเนาะ
นะครับใช่ครับ
ถามว่าวันนี้ฝนตกไหม
วันนี้มันทำท่าเหมือนกันแต่ไม่ตกครับ
จริงนะไม่ตกแน่นะ
ไม่ตกแน่นอนไม่เปียกเลยครับมันตกแถวแถวบริเวณรอบๆบริเวณครับแต่ว่าที่ผมอยู่ตรงนี้ไม่มีตกเลย
โอเครับทราบครับถามกลับ
ครับ
ถามว่าที่เจ็บหน้าอกเมื่อกี้นี่หายยังครับ
ตอนนี้ยังหนักอยู่ครับ
ฟังเสียงให้ดีครับพร้อม
ครับ
สูดหายใจธรรมดาไม่ต้องรีบร้อน สูดหายใจเข้าไปเบาๆยาวๆลึกๆเวลาหายใจออกเคาะหน้าอกเบาๆอุ้งมือเคาะหน้าอกเบาๆตึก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 
เคาะอยู่ครับ
เคาะเฉพาะเวลาหายใจออกนะ
เคาะอยู่ครับ อ่ะหายใจออกเหรอ
หายใจเข้าอย่าเคาะนะ หายใจเข้าแล้วก็กลั้นไว้หน่อยนึงประมาณ15 วินาที เวลาออกก็ค่อยๆผ่อนออกไปแล้วเคาะหน้าอกป๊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 อกนะ พอเวลาหายใจเข้าครั้งต่อไปมันจะได้ยาวขึ้น นะทำสัก 2-3 รอบนะ
ครับ
โอเค ลองไอแรงๆสิครับ
ดูพอหายใจเข้าได้ปวดเหน็บอย่างแรงเลยครับ
เคาะเบาๆเคาะเบาๆ
ปวด ครับ
ค่อยๆอย่าหายใจแรงนะงั้นหายใจค่อยๆแต่เวลาหายใจออกเคาะเบาๆแล้วก็หมุนหัวไหล่ยกมือขึ้น ก้มเงยแหงนใบหน้า ก้มเงยแหงนใบหน้า สายหน้าซ้ายสุดขวาสุดเบาๆไม่ต้องรีบต้องร้อน หมุนหัวไหล่ช่วย นะครับ นั่นแหละไอ้เนื้อราวนมเนี่ยหน้าอกเนื้อราวนมซ้ายขวานี่แหละครับเคาะป๊อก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 นะ
ตัวนั้น เหนือราวนมขวาครับ
โดยเฉพาะยิ่งยกมือซ้ายขึ้น
มือซ้ายขึ้นแล้วครับ
ยกมือซ้ายขึ้น มือซ้ายขึ้นขึ้นลงลง มือขวาก็เหนียวจักระแร้เลยนะเดี๋ยวมาเลย เอามือล้วง
เดี๋ยวที่จะกระแรครับ
ในแล้วก็ราวดึงมาที่เหนือราวนมหน่อย นวดมันซะหน่อย
ครับครับ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
สักหน่อย
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบหัวใจมันอยู่ทางด้านซ้ายมือนั่นน่ะ ยกขึ้นยกขึ้นชูมือขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง มือขวาก็ล้วงจักระแร้แล้วก็รีดมาดึงมาที่เหนือราวนม แล้วเคาะเบาๆต๊อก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  สุดท้ายคำว่าหน้าอกเจ็บเจ็บหน้าอกนั้นมันจะคลี่มันจะคลาย นะมันจะหายไม่ต้องรีบร้อนโอเคนะ ทำไปเรื่อยๆ
เรากำลังจะเปิดขวดน้ำยังไม่ได้ดื่มที
ดื่มไหวไหมถ้าดื่มไหวก็คอยเล่นๆดื่มเล่นๆไม่ต้องดื่มมาก เดี๋ยวมันจะจุก จิบนิดเดียวก็พอน้ำนะ ตีศอกไปข้างหลัง หมุนหัวไหล่ซ้ายขวาตีศอกไปข้างหลังตึงตังตึงตังเลย มันติดขัดนิดเดียวเองนะครับ นั่นนะ ไอเหนือราวนมเนี่ยนะตรงนี้ที่หน้าอกเนี่ยนะตรงนี้เนี่ย
ครับ
มา
อีไปหลัง
แค่นี้ มันจุกอยู่นิดเดียวเองมันมีจุดอยู่จุดหนึ่ง มันอยู่จุด นี่เนี่ยจุดเนี้ย ประมาณเนี้ยครับ เนี่ยอยู่หน้าจอผมก็โชว์หน้าจอให้ดูเลยนะ ดูตัวนี้ กดก็
ตอนหายใจแรงๆนี้มันยังปวดอยู่ครับ
มันปวด ยืดตัวแอนหลัง ก้มบ้างเงยบ้าง ซ้ายขวาโยกไปซ้ายมาหน่อยนึง นะ จะให้ดีต่อไป ยืนตรงเคารพธงชาติ ศาสนาและพระมหากษัตริย์ ส้นเท้ากระแทกพื้นเบาๆสลับกันซ้ายขวา ดูมันจะสะเทือนทีเนี่ย มีผลนะส้นเท้ากระแทกพื้นเนี่ย <coughs> ถามว่าเป็นจังไดดีขึ้นบ่
ที่บริเวณ ราวนมขวายังอยู่เหมือนเดิมคือว่ามันแบบ อืดๆแน่นๆครับ แน่นๆอืดๆ
แน่นๆอืดๆไม่เบาเลยเหรอ มีปวดหัวไหมครับ
เบาลง มันเบาลงสัก ผมจะลองหายใจให้สุดๆก่อน
เออ
ตอนหายใจเข้าสุดนี้ก็อาการรู้สึกว่ามันเบาสักหน่อย
นะ
ฝืนหายใจให้สุดมันรู้สึกว่าไปได้สุดจริงๆ ก่อนหน้านั้นไม่สุดก่อนหน้านั้นหายใจแรงก็ไม่ได้แต่ตอนนี้รู้สึกว่าหายใจแรงหายใจสุดเข้า
อืม
สุดแล้วก็มันก็ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่
อ่า
แล้วก็ตอนปล่อย
แปลว่า
ก็
โดย
ตอนที่ปล่อยนะครับตอนที่ใกล้มันจะสุดมันจะปวดตอนนั้นแหละปวดตอนที่จะสุด
อืม
ครับ
อืม แปลว่าดีขึ้นเนาะดีขึ้นทันทีเนาะ
ดีขึ้นครับดีขึ้นครับ
แปลว่าด้วยความเคารพนะ แปลว่ารอดตายแล้วเนาะ
มันน่าจะรอดนะ น่าจะรอดได้แล้ว
<laughs>
เพราะสังขารมันไม่เที่ยงอยู่แล้วกฎมันก็หนีกฎไตรลักษณ์ไม่ได้แต่ว่าตอนนี้ ไม่ว่ามันจะไปก็อยากให้ไปแบบง่ายๆอย่าให้มันทรมานว่าอย่างนั้น
นั่นแน่ แปลว่าสรุปชีวิตได้เรียบร้อยแล้ว มันยังไม่ถึงเวลาไปหรอก โอเคไหมพอใจกี่เปอร์เซ็นต์
เขาพอใจถึง100ก็แล้วกัน
เหรอ มันได้ขนาดนั้นเชียวเหรอ เฮ้ย
เราบอกว่าถ้ามันเป็นความจริงเราต้องบอกตามความเป็นจริงถึงแม้มันจะปวดอยู่นิดๆก็ต้องบอกว่า 100% ครับมันจะได้หายทีเดียวเลย
<laughs> ยอมใจตัวเอง
ครับใช่ครับ
โอเค ก็ถือว่า ใช้ได้นะ
ครับจะได้เลยครับ
โอเคก็อยู่สบายๆหายใจสะดวกเนาะ
หายใจสะดวกแล้ว
นั่นแน่แค่นี้เองครับนะจบเนาะ
ครับ
โอเคยินดีด้วยรู้ไหมเสียงคุณออกอากาศตอนเนี้ยกำลังไลฟ์สดอยู่พอดีเลยเนี่ย
ครับ ตอนนี้ก็หมุนซ้ายแล้วก็หมุนขวาแล้วก็เงยหน้าแอนอก แล้วก็งอโค้งลงมา สูดหายใจเข้า แล้วก็แอนอกก็ปล่อยหายใจออก รู้สึกว่ามันเบาโล่งขึ้น
เนี่ย
ครับเบาลง
โอเค ทำทุกท่าแล้วดีขึ้นเสียมากี่ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ก็ยัง100เหมือนเดิม
เราต้องการ 100% แต่มัน
100%
ได้แล้วประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
เอาตามความเป็นจริงผมว่าเอาเป็น100ดีกว่า 100% เพียงแต่ว่ามันเหลือเศษค้างๆอยู่นิดหน่อยต้องเคลียร์อยู่นิดหน่อย
เหรอ โอเครับทราบครับเข้าใจได้เข้าใจ
เอาเป็นว่า ครับครับ
โอเคเข้าใจได้เข้าใจได้ถ้าพูดแค่นี้แปลว่าเกินกว่า 80% แน่นอน โอเคยินดีด้วยครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีขอบพระคุณลุงหงอกมากเลยครับ
ครับผมสวัสดีครับขอบคุณที่อยู่หน้าจออุตส่าห์ลุ้นด้วยกันทั้งหมดแหละ
สวัสดีครับ ครับขอบคุณมากเลยครับ
โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม ท่านอยู่หน้าจอก็ลุ้นเต็มที่เนาะ ก็ โอเคไม่ต้องพูดอะไรมากมายรู้ว่า พลานุภาพของพลังงานบริสุทธิ์เนี่ย เขาเท้าความก็ดู YouTube อยู่เฟซอยู่ TikTok เนี่ยเราเท้าความมาแค่นี้ ลุงก็จะเริ่มเข้าใจแล้ว คนที่ติดตามลุงอย่างน้อยจะต้องเข้าใจภาษาลุงออก นะจะมากจะน้อยก็แรงประการใดจะเข้าใจภาษาเบื้องต้น ทีนี้พอเราเสริมเติมเข้ามาปุ๊บมันก็จ้าเอเป๊ะ ประมาณนั้นยุคนี้เป็นยุคของความเข้าใจนะฮะเมื่อกี้ผมบอกว่า ความเข้าใจเป็นจุดเริ่มต้นของความเจริญงอกงามทุกอย่างและทุกประการ ความมั่นใจเป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จ จะรู้เข้าใจหรือมั่นใจอะไร เชื่อขนมแม่ยายกินได้เลยล่วงหน้า ก็จะประสบความสำเร็จ ขอให้มีจุดนี้เป็นจุดเดิมพันให้กับชีวิตตัวเองหน่อยก็ดีเหมือนกัน นะ มันจะมีเป้าหมายไง นะลองใช้ภาษาพวกนี้เป็นภาษาหลักในการที่จะใช้พิจารณาดูสิครับ บอกลูกสอนหลานต่อไปดูสิครับเนี่ย ถึงเราไม่ทำเองเราประสบความสำเร็จแล้ว เราไปบอกลูกหลานต่อไป ความเข้าใจ พยายามเข้าใจมันทุกๆเรื่อง เพราะความเข้าใจเนี่ยมันไม่เคยทำลายใครนะรู้ไหม มีแต่ได้กับได้ <laughs> นะเข้าใจเรื่องของไม่ดีในรอบตัวเราเอง อะไรก็ตามที่รู้ว่ามันไม่ดีทำความเข้าใจให้หมด โอ้โห ยอดมนุษย์ครับส่วนมากแล้วพอไม่ดีปุ๊บ บ่ายหน้านี้แล้วไม่สนใจเลย มันก็เลยไม่รู้แจ้งไม่รู้จริงอะไรต่อไม่อะไรมันก็สะสมในตัวเรา ส่วนแล้วก็มาลงเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนี่แหละครับ โอเคนะเพราะนั้นความเข้าใจนี้เป็นจุดเริ่มต้นของความเจริญงอกงามทุกอย่างทุกประการพอรับไหมครับพอรับได้ไหมครับคำนี้ ถ้ารับได้ก็จดบันทึกเอาไว้ครับ ความมั่นใจจะมั่นใจเรื่องอะไร เป็นจุดเริ่มต้นความสำเร็จแม้กระทั่งหาบน้ำแบกอะไรก็ตามทีมั่นใจว่าจะไปถึงปลายทาง มั่นใจ มันก็ไปถึงปลายทางจนได้ นะจะเป็น5เมตร10เมตร5กิโลเมตร10กิโลเมตรเหล่านี้เป็นต้น นะลองใช้หลักนี้พิจารณาครับท่าน แล้วจะเห็นคุณค่ามันเองครับค่อยๆทำไป โอเคนะคุณค่ามันจะมีคำตอบอยู่แล้วล่ะ นะก็แค่นี้นะรู้ว่าฝากไว้เข้าใจและมั่นใจเป็นหลักนะครับนะ